ท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านน็อกดาวน์วังน้ำเขียว หรือวังน้ำเขียวบ้านน็อกดาวน์นะครับ ของพี่วินัยนะครับ นึกยังไงครับถึงได้สั่งเอาหลังคาพื้นผนังกระร้อนปิงปองมาทำเป็นวัสดุผลิตบ้านน็อกดาวน์ขายเนี่ยครับ
เพื่อที่จะให้ ความแตกต่างให้กับลูกค้า เพื่อที่จะได้เลือก
ครับ ผลพิสูจน์ขายไปได้ดิบได้ดี จนมีเงินมาสร้างโกดัง ใหญ่ๆโตๆเพื่อฐานการผลิตบ้านน็อกดาวน์ขายต่อไปนะครับ เห็นคาตาเลยแกกิจการดิบดีมาก เหตุเพราะว่าได้เอาวัสดุผนังหลังคากระร้อนปิงปองมา ผลิต ขาย ผลก็คือลูกค้าเขา พิสูจน์ ด้วยตัวลูกค้าเองเดินเข้ามาใช่ไหมพี่วินัย พอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บแกก็เดินไปบ้านหลังนั้นนี่ แล้วก็เดินเข้าไปดูบ้านหลังนี้ แล้วก็เดินเข้าไปดูในบ้านปิงปอง แล้วก็เดินเข้าไปดูในบ้านปิงปอง ลูกค้าอุทานกันออกมาเป็นเสียงเดียวว่า เอาปิงปอง เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า มันเย็น ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าคนผลิตเห็นกับตา นะครับคนผลิตเห็นกับตา แล้วก็ ตอนนี้ผลิตคาอยู่ทั้งหมดสามหลังลูกค้าจองจ่ายตังค์ไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยสามสี่หลังแล้วคิวต่อไปรัน เลย ตอนนี้เหตุเพราะว่า หลังคากระร้อนปิงปองทำไมถึงเย็น ทำไมถึงแท้ ทำไมถึงแข็ง แผ่นดินสั่นเท่าไหร่ก็ไม่แตกแผ่นดินสั่นเท่าไหร่ก็ไม่หัก ไหวเท่าไหร่ก็ไม่พังลงมาทับ คนอยู่อาศัยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเหตุเพราะว่าหลังคากระร้อนปิงปองถ้าเป็นของแท้นะครับจะต้องวางคานห่างได้สี่ห้าเมตรถึงหกเมตรแล้วก็ทุกแผ่นจะต้องมีร่องระบายอากาศ แบบนี้ เหตุผลและสมการขนาดเสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์ ยังมีเป็นซี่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 เพื่อระบายความร้อนทำไมถึงไม่ทำเป็นหม้อหุงข้าวซะรางรถไฟ ทั่วประเทศเขตสยามทำไมถึงไม่เอารางหัวรางรถไฟชนกันก็เพราะเหล็กได้รับความร้อนมันจะขยายตัวรางรถไฟมันจะโกง ถนน ผืนเบลเลอร์บาร่าวางอยู่บนพื้นดินเทคอนกรีตเสร็จแล้วทำไมต้องแบ่งจอย เป็นตารางบล็อกคอตเพราะเวลามันขยายตัวถนนจะได้ไม่แตก หลังคาปิงปองผนังปิงปองพื้นปิงปองก็เช่นเดียวกันอุณหภูมิบ้านเรามันสามสี่สิบ จำเป็นเหลือเกินจะต้องมีร่องมีจอยให้มันมันจะได้ไม่แตกไม่หลุดออกจาก โฟม EPS แล้วก็โฟม EPS เป็นโฟมที่ไม่ย่อยสลายไม่ลามไฟ ความหนาแน่นหนึ่งปอนด์ ทำให้เราประหยัดโครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถ้าอยากจะสั่งทำบ้านน็อกดาวน์โทรมาหาพี่วินัยเบอร์โทร
ศูนย์แปดหก สี่หกเก้า ห้าสี่หนึ่งหนึ่งครับ
ครับแกมีทีมงานพร้อมแล้วก็โรงงานผลิตบ้านน็อกดาวน์แก ขยายแล้ว เราจะเติบโตไปด้วยกันใช่ไหมผมเป็นผู้ผลิตวัสดุพี่เป็นคนผลิตบ้านน็อกดาวน์ ครับอ่าเห็นไหมครับ นี่คือฐานของความสำเร็จการประกอบการธุรกิจอย่างหนึ่งอย่างใดท่านต้องคิด นะครับไม่ใช่ทำกันอยู่ร้อยปีก็ทำอยู่อย่างนั้น คิดมันอยู่อย่างนั้นไม่ยอมคิดนอกกรอบ สักทีหนึ่งเนี่ยพี่วินัยแกเป็นคนคิดนอกกรอบแล้วดูที่กิจการแกไม่กี่ปีปีกว่าๆสามารถสร้างโกดังขึ้นมาเป็นฐานการผลิตบ้านน็อกดาวน์โดยใช้วัสดุของปิงปองทั้งหมดแล้วเพราะว่าลูกค้าเดินเข้ามาชี้เอาแต่ของปิงปองชี้เอาแต่ของปิงปองอย่างนี้ไม่ได้ผลิตซะแล้วเพราะว่า มันเห็นเป็นสัจธรรมอยู่ครับสวัสดีครับ